ทุกคนมีคนจำบ้านข่อยได้บ่ <laughs> นะคะ นี่คือบ้านของมาดามบ้านนอกนะคะ ทุกคนจำได้บ่ แต่ก่อนข่อยเฮ็ดงวดที่แล้วนะ คือเฮ็ดร้านค้าแม่นบ่ ร้านค้ากับร้านซ่อมโทรศัพท์ หม่องหั้นก็จะเป็นร้านซ่อมโทรศัพท์นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า และตอนนี้เป็นร้านค้ากับร้านเสริมสวย และตอนนี้ลูกใภ้ข่อยก็เลิกกิจการแล้วนะคะ แล้วก็มาขายของออนไลน์ แล้วก็มาเป็นโค้ชออกกำลังกายนะคะ นั่นแหละก็เลยเอาร้านค้ากับร้านเสริมสวยนี่นะเป็นออฟฟิศ เป็นที่เก็บของนะคะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นบ้าน บ้านหลังใหญ่ก็อยู่ทางนั้นนะคะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปชมออฟฟิศลูกใภ้ข่อยนะคะ พุ้นนะ นั่นก็คือเป็นอุปกรณ์เก่าตั้งแต่ขายของนะคะ แบมบ่ได้เอาครีมเอาหยังไปใช้ติล่ะ ติ ของเก่ายังเหลือ <laughs> ขายของบ่เบิด ของเก่ายังเหลือ นี่แหละ นี่ก็จะเป็นออฟฟิศที่ทำการขายของออนไลน์ของลูกสะใภ้นะคะ บุตรพี ลูกหลานใส่หม่องเปิดไฟ บ่เปิด มันสว่างบ่ เปิดไฟแล้วก็สมฮุงแล้ว เดี๋ยวกินกาแฟบุตรพีก่อน นี่นะคะ ถ้าใครสนใจแอด สนใจแอดเฟซบุ๊ก ส่งข้อความทางเฟซบุ๊กส่วนตัว เอ้ย เดี๋ยวแม่สิเอาไปอันนั้นดอก
ส่งเอาอะ
เนี่ยสิส่งเอาดอก นี่นะคะ กาแฟหุ่นดีนะคะทุกคน ทุกคน ข่อยบรรยายสรรพคุณบ่ได้ เพราะว่าข่อยน่ะบ่ได้อ่าน ตาข่อยบ่เห็นหุง แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจที่จะเป็นตัวแทน หรือว่าต้องการที่จะลองเอาไปกินแล้วออกกำลังกายจะได้หุ่นดีหุ่นสวย คือจั่งน้องแบมนะคะ ก็ทักมาทางข้อความเมสเสจได้นะคะ หรือว่าจะทักมาทางข้อความของมาดามบ้านนอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชื่อเฟซบุ๊กของน้องแบมนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำ FC แม่
ลูกเปลี่ยนชุด
แนะนำ FC แม่ เอาถอดออกดูหุ่นสวยบ่ <laughs> ถอดออกให้โชว์หุ่นดูกินกับกินน่ะมาจากปีแล้ว
กินน้องแม่ อ่ะอยู่ที่นี่กินค่ะ
ทำมากี่ปีแล้ว
เฮ็ดมา4 ปีแล้วจ้าเป็นตัวแทนโบตาพีมา4 ปีก็กินแล้วก็เฮ็ดไปพร้อมขายไปพร้อมจ้าตอนแรกก็เป็นลูกค้าจ้าลองกินก่อนแล้วก็เป็นคุณแม่ที่พุงใหญ่ขาใหญ่สะโพกใหญ่
เออ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนหุ่น ได้แล้วจ้าแล้วก็เลยตัดสินใจเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดรายได้ไปพร้อมจ้า ตอนนี้ก็ รายได้ก็มาจากโบตาพีจ้า แล้วก็ กิน ดูแลสุขภาพเจ้าของไปพร้อมดูแลหุ่นไปพร้อมจ้าแล้วก็สร้างรายได้ไปพร้อมถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ สามารถทักหา แม่ได้แล้วก็หรือว่าจะทักไปที่เพจออกกำลังกายไปกับแบม ถ้าอยาก
เป็นจุด
ออกกำลังกายจ้ะหรือว่าอยาก
เออ
ไปติดตามไปเบิ่งคลิปในการออกกำลังกายหรือว่าเวลาไลฟ์สดอยากออกกำลังกายในช่วงเช้าก็ ไปเบิ่งได้แล้วก็ไปกดติดตามได้นะคะเพจออกกำลังกายไปกับแบมจ้ะหรือว่าช่อง
อืม
YouTube ฟิตกับแบมจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า อืม จ้ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวข่อยเอากาแฟไป นั่งกินอยู่พุ่น ตอนแรกข่อยหนาวหนาวเราก็เลยใส่เสื้อกันหนาวมา สองตัวข้างใน พอออกมาแล้วบัดนี้ผัด อุ่นแล้ว นะคะแล้วนี่ก็เป็นพื้นที่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน ลูกซ้ายข่อยก็พากันเอาสีมาเปลี่ยนตะกี้ก็จะเป็นสีม่วงทุกคนจำได้บ่ ข่อยเฮ็ดอันบ้านใหม่ๆเฮ็ดร้านค้าใหม่ๆก็จะเป็นสีม่วง วันนี้เขาก็จะเปลี่ยน สีบ้านให้ข่อย แล้วตรงนี้นะก็เป็นหม่องของลูกชายข่อย เฮ็ดแนวกินเออบ่แม่น ก็ส่ำว่าเฮ็ดแนวกินนั่นแหละ เพราะว่าเขาน่ะมีหมู่ที่เป็นช่างก่อสร้างนำกันนะคะทุกคน เครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างอิหยังก็จะอยู่นี่ เป็นการเทปูนเทหยังผู้ใด มีงานให้เฮ็ดอิหยังซี้แกก็จะไปเป็นลูกน้องซอยนะคะ นี่ก็คือเป็นร้านซ่อมนะคะนี่ร้านซ่อมโทรศัพท์ เดี๋ยวให้แกตื่นก่อนข้อยก็จะเปิดให้ไปเบิ่งนี่ล่ะค่ะ บ้านก็จะ รกๆแน่นะคะ ลูกชายข่อยก็เป็นคนป่า ลูกชายใหญ่เป็นคนป่าหากิน หาไต่ปูไต่ปลาทุกคนใส่ไซกุ้งนะคะ นี่แหละบรรยากาศที่บ้านนะคะ ปลูกผักเล็กๆน้อยๆ <laughs> ได้กินย้อนบ่บุ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้ก็คือลูกไผ่ข่อยนะ เฮ็ดโรงรถนะคะ เฮ็ดโรงรถ นั่นแหละ บางครั้งก็มานั่งเล่นอยู่นี่ นะคะ แล้วเข้าไปข้างในก็จะเป็น ครัวที่ลูกไผ่ข่อยเฮ็ดใหม่นะคะ เป็นห้องครัวแล้วก็ที่ออกกำลังกายด้วยยกน้ำหนัก นะคะ นี่แหละ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็น อันนี้เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อ ของช้อปปิ้ง ซื้ออหย่างแนวทำความสะอาดบ้านแบบเป็นกล่องนี่ค่ะทุกคน ตอนเมื่อวานนี่ตอน นี่ เมื่อวานตอนบ่ายนะคะเวลา ของครัวก็จะรกแน่นะคะทุกคน นี่แหละ นี่คือของครัว
นี่แหละโปรตีนแก้วแม่วิสัย
ทุกคนนี่ผมยกน้ำหนัก ของออกกำลังกายของลูกไผ่ข่อยกับลูกชาย ตอนลูกชายข่อยนะบ่เฮ็ดดอก <laughs> เขาขี้คร้าน เอา เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวลองดูก่อนทุกคน ลองดูก่อน ทุกคน ก็ลองใช้อันนี้ถูแล้ว บ่ดี <laughs> บ่ดี แต่ว่าบ่ได้ซื้อแพงดอก ซื้อ 300 กว่าบาทนะคะ ตอนแรกน่ะบ่ได้เบิ่งละเอียดคัก ว่าแบบว่า คันเราเอานี่ลงแล้วมันจะหมุนน้ำออกนี่เลย แต่มันบ่เป็นจั่งซั้นทุกคน โอ้ย ไปหาซื้ออยู่ขอนแก่นพู้น ซื้อมาที่ร้านภูเวียง <coughs> นี่แหละ เมื่อวานนี้ข้อยก็ ตอนเช้า ช่วงเช้าก็ไปเลาะกราบเลาะสวัสดีญาติผู้ใหญ่ ก็บ่แม่นญาติผู้ใหญ่ดอกค่ะทุกคน ก็เป็นก็ญาติผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าอาวุโส ตั้งแต่สมัยข้อยเป็นพยาบาล ซุเพิ่นเคยสนับสนุนข้อยอิหยังซี้นะคะ ข้อยก็ไปกราบไปไหว้เพิ่นนะคะ ในตอนเช้านะคะ แล้วตอนบ่ายข้อยก็ไปตลาดอำเภอภูเวียงพู้นนะคะ แล้วก็ไปซื้อของกินของใช้ตลาดนัดนำนะคะทุกคน หั้นแหละ แล้วตอนแลงลูกชายข้อยกลับมาฮอดบ้าน ลูกชายข้อยก็เอาอีปูนะคะ เอาอีปูไปให้ เพราะว่าพี่ชายข้อยกับพี่สะใภ้ที่มาจากสารคาม เพิ่นชอบกินอ่อมอีปูนะคะ หั้นแหละ ก็จะพากิน ชอบกินอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> หั้นแหละ แต่ว่าอาหารกินตามภัตตาคารน่ะ คือพี่ชายข้อยน่ะ เพิ่นน่ะอาศัยอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งให้ลูกสาวอยู่ที่ใกล้สนามบินนะคะ นั่นแหละ เพราะลูกสาวน่ะมาเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นนะคะ แต่ว่าพี่สะใภ้ข้อยก็เป็นครูอยู่สารคาม แล้วพี่ชายข้อยน่ะก็เป็นผู้จัดการภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ผู้จัดการภาคของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะทุกคน นั่นแหละ พูดถึงเรื่องการกินการหยังนะ เพิ่นน่ะก็ไปกินนำภัตตาคารนำที่หรูๆหราๆบ่อยนะคะ แต่ว่าปกติแล้วนะ ส่วนมากนะก็จะชอบอาหารพื้นบ้านแบบจั่งซี้นะคะ ก็จะมาหาแม่ มาเยี่ยมแม่ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ ที่เก็บกวาดบ้านเมื่อวานนี้ก็เนื่องจากว่า น้องสาวข้อยน่ะก็อยากที่จะ รื้อของออกแต่ว่าแม่ข้อยเลาเป็นคนหวงพื้นที่ <laughs> เลาเว้ายากแหน่จักหน่อยเลาบ่ให้น้องสาวเฮ็ดแล้วทีนี้คันอ้ายข้อยน่ะมาบอกมาเว้าจั่งซี้เลาจั่งค่อยยอมจั่งซี้น่ะค่ะทุกคนนั่นแหละก็ แบบว่าอยากที่จะ มีหม้องนอน เวลาที่ลูกหลานมาเป็นสงกรานต์จั่งซี้มานอนคืนเทื่อละคืนสองคืนจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ก็จะมีพื้นที่ให้ลูกหลานนอนแต่ก่อนเวลาจัดงานจั่งซี้ก็จะพากันนอนน่ะผู้ชายจะนอนข้างนอกเพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะมันคับแคบน่ะค่ะ บ่มีไผขึ้นไปนอนข้างบนจักคนค่ะทุกคนข้างบนก็จะกลายเป็นหม้องเก็บของเก็บ เครื่องของเลานั่นแหละยังอยู่ข้างบนในตู้บักใหญ่อีกนะคะที่เลาเฮ็ดไว้นะคะเลาเฮ็ดไว้มาตั้งแต่ เลาอายุ เท่าใด30-40นะคะเลาสะสมไว้ นะคะนั่นแหละของเก่าบ่ว่าจะเป็น พวก ผ้าฝ้ายผ้าไหมอิหยังของเลาจั่งซี้นะคะทุกคนแต่ว่าส่วนนั้นน่ะเลาก็ให้ลูกสาวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเลาปันให้ข้อยเบิดแล้วข้อยก็เอาไปตัดสูทเอาไปอันนั้นเบิดแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะเราก็เลย ต้องทำความสะอาดใหญ่แหน่เมื่อวานนี่น่ะค่ะเพราะแต่ก่อนน่ะลูกชายทั้งหลายก็จะเอาเต็นท์มานอนข้างนอกจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ลูกสาวหลานลูกไผ่จั่งซี้ก็จะนอนอยู่ข้างในน่ะค่ะหลานๆก็จะหลานที่เป็นผู้ชายก็จะนอนเต็นท์คือกันหลานที่เป็นผู้หญิงก็จะนอนในบ้านจั่งซี้นะคะ <laughs> นะคะเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่มากนะคะทุกคน นั่นแหละ ทุกคนข้อยสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน ต้องเก็บของเมี้ยนของนะคะขออภัยในความรกรุงรังนะคะเพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดเสร็จคือเด็กน้อยเขานะอยู่แต่ข้างล่างเขาบ่ขึ้นมา ข้างบนจักเทื่อนะคะ <laughs> ดูค่ะอันนี้ก็จะเอาไปบริจาคนะคะ นี่ อันใด ที่ใช้บ่ได้ก็ เอาถิ่มนั่นแหละลูกหลานเลือกเอาตั้งแต่อันที่เราจะใส่นะคะ เป็นนะคะนี่คือ ทุกคน นั่น1 2 3 4 5 6 7เบิ่งดูทุกคน อันที่มัดปากน่ะคือเป็นเสื้อผ้าได้ค่ะ แต่ว่าอันถุงที่ท่านได้ปิดนั่นข้อยเอามาจากหลังบ้านดอก หลังบ้านที่ข้อยทำความสะอาดจะเป็นถุงพลาสติกคือกัน เบิ่งค่ะ อันนั้นก็เป็นวัดนะคะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นโรงเรียน เนี่ยค่ะบรรยากาศ จะทำความสะอาดออกเบิดนั่นแหละ หันแปลน ซอยแม่ทำความสะอาดเดี๋ยวยาก็จะ เบิ่งอันใดที่เขาจะเอาบริจาคเพราะอยู่ในถุงนี่ นี่ ทุกคนเสื้อผ้า เอาใส่กับอันนี้ไว้ อันนี้เอาไว้จะใส่ตอนหน้าสงกรานต์ลูกหลานนี่ ผ้าสีผ้าจั่งซี้ ใส่ได้อยู่ นั่นล่ะแม่เสื้อผ้าไอ้โอโม่ น้องโอโม่แต่ว่า เราเอามาบริจาคนั่นแหละเอามาใส่บริจาคให้อันปู่มาเอาไปอันบริจาคให้เด็กน้อยนักเรียนเลย เบิ่ง อันนี้ในห้องนี่ก็ ห้องเก่าของค่ะทุกคนเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน ตะกี้ก็จะมีผ้าม่านนะคะแล้วลูกชายข่อยก็ มาม่างออกเบิดนี่ นะคะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นอันนี้เนี่ยค่ะผ้าม่านเดี๋ยวเอาใส่ไว้อยู่ เนี่ยค่ะ บ้านข้างบนก็ ประมาณสิ50 ปีแล้วติทุกคนมันก็โดนคักเนาะตั้งแต่ข่อยทันได้เกิดเพิ่นซื้อต่อเพิ่นนะคะ อีพ่อซื้อให้
แม่ก็เอาไป
อันนี้ย่าสินุ่งนอนไว้เลยลูกหลาน เป็นจังได แม่เอาออก
อันนี้ใส่ได้
ก็ว่านี่นะเสื้อผ้าซุมนี่นะเบิ่งดูแบบ ใหม่ๆอยู่เด้อนี่เคยใส่ไปนี่
เสื้อดี แม่ตัดให้ตัวนี้
ที่ ย้ายมาเป็นสร้างติล่ะ นั่นแหละเดี๋ยวอันนี้เขาพับไปก่อนก็ได้ อุ้ย โอ้ย นี่เอา ใส่นั่นไว้ เอามาเลือกซอยยาแล้วก็ใส่ถุงนั่น ถุงอาจจะเอารถเนี่ยมาใส่ ถุงอาจจะเอา รถที่แอร์มาใส่ แล้วอันนี้มันเป็นชุดอีหลาด้วยไงแบม
บ่มาแต่ยาออมเนี่ย
ที่ <laughs> เอามันก็งามอยู่ด้วยล่ะ เอาแบบว่าตอนทำเจอเลย กระเป๋าเป้ผู้ใดนี่แก โอ้ยเป้ล้อดอ
บ่แม่นรอดอของไผของเวียด
มาเก็บไว้บ่ของวีของโม่นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บล้อดอไว้ก่อนให้ ความสะอาดให้ใส่ได้ ทุกคนตอนนี้ก็ แปดแน่แล้วนะคะ อันนี้คือยอด <laughs> เอาไปบริจาคนะคะทุกคนพุ่นนะนั่นท่านได้แล้วเด้พุ่นอีก2ถุง มันหลายค่ะคือเอาออกเบิดเลยค่ะทุกคน เอาออกหมดเลย เก็บไว้ตั้งแต่อันที่เขา อาจจะใช้ประโยชน์นะคะ ทุกคน เอามื้อนี้เอาแค่นี้ก่อน จังค่อยเมียนไปอีกแต่ละอย่าง นี่แหละทุกคนปีใดให้ข่อยมาบ้าน ข่อยต้องมา ทำความสะอาดข้างบนขนาดปีที่แล้วนะก็ยังเอาไปแจกก็ยังเอาไปบริจาคถึงเอาถิ่มนะคะ ปีนี้ก็ยังมามีอีกอยู่ นะคะ คือปีที่แล้วที่บ่ได้เอาไปถิ่มเบิดก็เพราะว่า เสื้อผ้ามันยัง พอใส่ได้นะคะก็คิดว่า ลูกหลานจะใส่แต่เขาบ่ใส่เขาซื้อใหม่เรื่อยนะคะนั่นแหละบัดนี้ก็ ต้องเอาถิ่มนะคะต้องเอาไปบริจาค